นะครับ นี่นะครับ ตกลงเราจะวิ่งหรือจะเดินกันครับ
เดินค่ะ เดินก่อนดีไหม
เดินนะเราไม่เน้นวิ่งนะครับ
รู้เดิน
<laughs> หนูเดินก่อนเลย
ผู้ชายเดินผู้ผู้ชายวิ่งไปเลยค่ะ ผู้หญิงก็เดินก่อนค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดินไปเรื่อยๆครับ
เดินก่อนแล้วค่อย
ชื่ออะไรกันบ้างครับพอทราบหน่อย
ชื่ออ้อค่ะ
ชื่อคุณอ้อนะ
อ่าชื่อเหมือนกันเลย
แสงค่ะ
คุณอะไรนะฮะ
ชื่ออ้อเหมือนกันเลย
แสงค่ะ
คุณแสงนะฮะอันนี้ก็
นี่พี่
ปุ่มครับกดปุ่ม
โอ้ปุ่ม
อันนี้ก็ชื่ออ้อ
ชื่ออ้อเหมือนกัน
อ้าวเหรอคะ
ระหว่างน้อง
อันนู้น
ชื่อปันค่ะ
ปาน
โอ้น้องปัน
เดี๋ยวไปไล่ present ชื่อก่อน ชื่ออะไรกันบ้างครับ
แก้ม
ชื่ออะไรนะฮะ แก้มนะฮะน้องแก้ม คนเก่งเนี่ยชื่ออะไรลูก
เอยค่ะ
ชื่อเอ๋ยอ๋อน้องเอ๋ย
สวยที่สุดในย่านนี้
โอ้เดี๋ยวตอบเลย
อันนี้ลุงอันนี้ลุงอะไรฮะเนี่ย
จัดจ้านในย่านนี้เลยลุงเอ๋ย
อันนี้อันนี้ลุงอะไรครับ
ลุงอ้วนลุง
ลุง
ลุงอ้วน
อ้วน
ลุงอ้วนกับลุงลุงชอบ
อันนี้อายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะคะ
ลุงน้อยซอยสิบเอ็ด
อ๋อ
ขอบอก
โอเค
อายุ
หนูซอย
วินึก
น้อยที่สุดในกลุ่ม
สิบเจ็ด
นึกว่าลุงน้อยซอยสี่
อันนี้ present กันเรียบร้อยนะครับโอเค
ค่ะ
อ่ะรูไหนเลือกเอาเลยได้สองรูเนี่ย เดี๋ยวมันจะเดินคู่ขนานขึ้นไปครับ
อ๋อ มันจะอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ไปเนี่ยไปงี้ก็ได้ทางนู้นก็ได้
อันนี้ดีกว่าไหมเสียวมาก
เอาแล้วแต่
ได้อย่างนี้ดีกว่าฮะ
อ่ะ
อันนี้เขาทำอะไรวะ
ไม่เห็นโล่งเลยตอบแหละ
อ่า จริงนี่ หลบด้วยเหรอหลบด้วย
ไป
เอาไปนู่นแล้วเอา
เอาแค่ไหนเนี่ย เอาแค่ไหนลุง
ฮะ
เอายอดเลยเปล่า
อย่าขึ้นยอดอะไม่ต้องขึ้นยอดหรอกวะ
ไปเรื่อยๆดิ ไม่บนยอดมันสวย
เออไปไปไปก็ได้ ไม่ไม่แล้วเด็ก
ก็ตัดขึ้นยอดเลยก็ได้ ใกล้ๆเดี๋ยวตัดให้ไม่ต้องวันนี้ไม่วน
ไม่วนไปวนมา แต่วันนั้นเราวนนะเราเราจะเอาระยะเราก็วน
เออ เอาตัดก่อนแล้วเอาแล้วเอาบรรยากาศ
สารยาเลยไปอะค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้อยู่ตรง อยู่ตรง อะไรนะ
มันเหมือนตรงนั้นเป็นถนนอ่าใช่ใช่
สนามหลวงสองได้เข้าไปได้
ใช่ค่ะใกล้ๆค่ะ
ผมมาไกลอ่ะเนี่ย
ที่บ้านที่บ้าน
ที่บ้านค่ะบ้านอยู่แถวนั้น
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าทำงานอยู่อ่อนนุช
อ๋อจะพักอยู่อ่อนนุช
ค่ะ
ครับผมอ๋อไม่ไกล
เมื่อวานว่าจะไปฉีดไข้หวัดใหญ่
อืม
เขาเขาไม่ฉีดให้เขาบอกให้ไปฉีดโควิดก่อน
โควิดเลย นี่ไข้หวัดใหญ่ฉีดไปตั้งแต่
อ๋อ
ปีที่แล้ว
อ๋ออันนี้เขา
ช่วงที่ประกันสังคมให้ไปฉีดอะค่ะ
ค่ะอันนี้ประกันสังคมอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพี่เกินห้าสิบแล้วเขาก็
ค่ะ
ให้ไปฉีดฟรี
ใช่ใช่
แต่ปีที่แล้วไปฉีดยุทธศาสตร์เขตมามันห้าร้อยห้าสิบ
ของ อ๋อ
แต่ที่พารามสี่ร้อยห้าสิบ ไปทำเรื่องเสร็จแล้วไม่ได้ฉีด
ปีที่แล้วประธานสมาคมก็เลยให้ฉีดฟรีเหมือนกัน
อืม
ก็เลยฉีดไปแล้ว
อันนี้ เอาอย่าหยุด ไป ไป
แสงสว่างแล้ว
เนี่ยหน้าผา โอ้ โอ้ เฮ้ย เนี่ยต้นนครเนี่ย
อย่าบอกว่าไม่แดด
Come on
เอาใช่
มีเทพีเสรีภาพใครบอก
กลุ่มกะเหรี่ยงครับ อันนี้กลุ่มกะเหรี่ยง
เราได้ คนพาทัวร์คนใหม่แล้ว
ประคองประคอง ขวดหนึ่งป้าที่ขวดหนึ่งเขาพูดตั้งแต่นั้นนะเรานึกว่าขวดแบบประมาณแบบว่า
ไปนะครับคนละรุ่นครับ คนละรุ่น
ไม่ทำไมมันวกกลับอ่ะ
ฮะ
มันวกกลับแล้วเนี่ย
นี่กลับนี่กำลังไป
ทางมันครับผมวกกลับเนี่ย
งงเลย
กี่แสดงว่าท่านวิ่งผิดเลย
ใช่ผมวิ่งมาจนสุดแล้วนะ
มันมามันจะ
แสดงว่าเดี๋ยว
มันจะมีเฉียวเฉียวกันนิดหน่อยอะถ้าหลง ถ้าพลาดก็หลุดแค่นั้นเอง จะวกไปวนมา
ไป ยาวไป
อืมพูดแต่เกรงใจกันหน่อย
ไม่ใช่ลองเนื้อของเขา ทางมันมืดที่สุดเลย
Open ครับพี่ open ขอ open ไปก่อนพี่
รุ่นโอเค
แซงขวานะพี่นะ
รีบแซงไปก่อนเลยรีบแซงไปก่อนเลย
เออ เลย
เออเออ ทำแบบนี้เป็นดูเป็นนักกีฬาหน่อย จะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแมว
แต่งตัวเต็มยศเดิน
อ่ะ ของ แต่งตัวเป็นเป็นหมื่น
วิ่งหลักร้อย
วิ่งหลักร้อย
หลักสิบดีกว่าว่ะ ร้อยอาจจะดีเกิน
ที่มาตรงนี้แล้วเนี่ย
นะ
เมื่อกี้มาตรงนี้
ยังยัง ยังจะคิดจะมีแรงต่ออีกเนาะ นอนให้เขากระทืบเลยเนี่ยสภาพเนี่ย
แล้วเขาจะหลงกันไหมนะ หลงนั่นเนี่ย
มีสิทธิ์นะ ถ้ายิ่งไม่เคยมานี่มีสิทธิ์
หลง
วกกลับไปหาเขาดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรหา
ไป
ไปให้สุดดิไปให้สุดดิ
ป่าไม้
มันก็มันไม่สุดหรอก
เออมันเยอะมันต้องมีทางกลับดิ ใช่ไหมล่ะ
มันไม่สุด มันก็ไปเรื่อยๆเนี่ย
แต่น้อยแสดงว่าเรามาผิดเส้นนิดเดียวเองนะ เราเจอเส้นวกกลับอ่ะ
นิดเดียวใช่ มันจะวอกแวกกันนิดเดียวเอง
เฮ้ยใช่วกกลับแล้วเนี่ย เริ่มวกกลับแล้ว
โอ้ย ผมก็อาจจะหลงได้นะ ไม่ได้มานาน
เนี่ยวกกลับแล้วเนี่ย เมื่อกี้เราวิ่งข้างบนเนี่ย
เนี่ยผมอาจจะมั่วแล้ว เดี๋ยว ไปไงวะนี่หักนี่
อันนี้ไปต่อวกกลับดีกว่านี่เนี่ยมุดนี้เลย
นี่ไปต่อยาวเลย
เออไปดูเด็ก กลับไปดูเด็กดีกว่า เดี๋ยวได้เป็นข่าว social hunter ตามหาคนหาย เนี่ยเราวิ่งมาไกลเนี่ยจนถึงเนี่ย จะถึงยอดไอ้สุดไอ้นี่แล้ว สุดแม่น้ำอ่ะ
แต่ก็บอกว่ากำลังสนุก
อ่าเผื่อเผื่อจะลงไปก่อนจะได้ไป
ลูกอะไร
ไปชิมดูพี่ว่า
ฮะให้พี่อ้อชิมเลยเหรอ
มันมันจะกัดคอด้วยนะลูกเนี่ยมันกินได้นะแต่มันเปรี้ยวๆอ่าถ้าก้านอ่อนมันอ่ะ
สมัย
ก้านอ่อนมันเด็ดกินได้เหมือนใบบัวเหมือนบัวเหมือนก้านบัว
มันจะเปรี้ยวๆ
เออมันจะเปรี้ยว
เป็นไงลูก
กินได้ใช่ไหม
ยังฟิตอยู่นะ
กินได้
มันปะโกยวะแข็ง
ลูก ลูกอ่ะกินได้แต่ว่ามันจะคันคอเขาไม่นิยมกิน
มันปะโกยวะ
งั้นก็อย่ากินเลย
มันจะคันคอ
สมัยก่อนเอาไปเอาไปแค่นั้นไง
ใช่ตามแล้วก็ยิงเออ
ไอ้ไม้ไผ่อะ
แก้ม
เคยเล่นไหม
กลับรถกันดีกว่า
แล้ว
งาน
แล้วถ้าเป็นเครือใหญ่ๆอ่ะตัดแล้วน้ำไหลเลย
เอ้ยมันชวนแก้มกับรถแคนดี้เกลือ
เนี่ยทางนู้นอ่ะ
เออ
เอ้ยขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ทางนู้นมันเป็นทางวกกลับมันเป็นทางบังคับกลับ
เอาเหรอ
ก็จะกลับบ้านเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กลับไปที่รถนะกลับไปทางนู้นอ่ะ
อ้าวงั้นก็ไม่ไปแล้ว
ผมวิ่งผ่านไปเนี่ยผมวิ่งผ่านไปเนี่ยแล้วก็วกกลับไปทางนู้นไปอีกอย่างไกลอ่ะ
ชวน แก้มกลับเลยดีเกลือ
เนี่ยมันต้องอย่างนี้แหละเออให้เหงื่อออกลูกมันจะได้ ดูดีมั้ง
ดูดี
เราอะ
โอ้ยพี่ถ้าเราโพสแป๊บเดียวเท่านั้นแหละลืม
เออ
แต่ตอนนี้ยังโพสไม่ได้นะ
โพสไม่ได้
ถ้าเกิดขึ้นมาข้างบนสุดนะให้
โพสได้แต่ว่าห้ามแท็กนะ
เรามาแบบเงียบๆ
มันคุ้มแล้วกับที่หนูนี่โดน
ไม่ไม่แท็ก
โชว์ power เลย <laughs> ดูจำได้
power power เหลือน้อย แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ดูปันหน่อยดูปันหน่อย
กัน
ต้ม
โอ้ พ่อต้องให้คนนี้
อันนี้คันนะเนี่ยไม่ต้องมานะไปคุณ ถ้าไม่กลัวคันก็มา
แป๊บ
นิด นิดเดียวเอง
แป๊บเขาบอกว่าแป๊บ มานู้นดีกว่า มานี้เลย ไหนเดียว
ไปเร็ว
อย่างนี้มันจะคันแต่ใกล้
อันนี้ใกล้กว่าอันนี้จะปลอดภัยกว่า ปลอดภัยกว่าดีกว่า
นี่นี่นี่หน่อไม้
แป๊บนึงขอเวลาคิดก่อนเป็นลมแป๊บ ขอขึ้นก่อนตรงนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร
ไป
มาดิ
โอ้ยจะจะผ่านตรงนี้ไป ขึ้นมันก็ง่ายกว่าลงลงมันจะลื่น แต่ลงเหนื่อยแล้วเราขึ้นนะ
ขาสั้นจะคันหน่อย
เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้เพราะว่าเหงื่อมันออกเป็นน้ำเลยอ่ะเพราะมันหยุดไม่ได้ไงมันต้องไปต่อไง
ใช่ ไปไหมหลอกลูกไปกันเตี่ย
คือ ไปผมไปอีกแล้วหมดโควิด
ไปอีกไหม
คือ
หลอกลูกเราไปกันไป
คือคุณเข้าใจเปล่าว่า ทุกวันนี้ถ้าเหนื่อยปุ๊บมันจะหยุดทันทีใช่เปล่าแต่ขึ้นภูกระดึงอ่ะมันหยุดไม่ได้ไงมันต้องเดินไปให้ถึงยอดไง
แบกไปเองหมดเลยนะ ไม่แบกไปเองหมดเลยนะ
อืมแบกอดเลยเพราะผมเตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้วทั้งเป้ทั้งไม้โพทั้งอะไรอ่ะ
คราวที่แล้ว เออ
ผมเตรียมของเยอะมากอ่ะ
เฉพาะเขาเรียกอะไร
ไปนอนเต็นท์เขาก็เสียวโควิด
โน้ไม่เป็นไรหรอกเต็นท์มันตากแดด
ทางให้รัดแล้วก็รัด
เต็นท์มันร้อนเต็นท์มันตากแดดกลางวัน
อืม อ๋อมันไม่ได้เก็บนะเอาไว้อย่างนั้นนะ
นี่นี่นี่รัดตรงนี้ด้วยนี่มารัดตรงนี้เนี่ย
นี่ว่านิดเดียวถึงแล้ว
ขึ้นนี่เลย เดินมาทางนี้ก็ได้แล้วมารัดตรงนี้น่ะ
มันจะคะอามามา
เนี่ย
ถึงแล้วเนี่ยหักโค้งนี่ก็ถึงแล้ว
เนี่ยเนี่ยขึ้นตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้โล่งอยู่โล่งตรงนี้มันมันป่าตรงนี้มันโล่ง
เดินตามทางแล้วมาขึ้นตรงนี้เนี่ย
ตรงนู้นมันโล่งแต่มันสไลด์อันนี้มีหินกว่า
นี่นี่นี่ตรงนี้เหยียบได้ง่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลี้ยวมาตรงนี้ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เออนี่พอได้อยู่
ได้เนี่ยตรงนี้ขึ้นได้สบายเลย
แล้วแต่
นี่ซ้ำแล้วเนี่ย
อย่าหนีไปไหนหยุดตรงนั้นก่อน
ซ้ำให้ซ้ำให้
รอค่อยแน่
ทำแฮกเลยมาแล้ว
ซ้ำซ้ำอะไรเอ้ยมีซ้ำอะไรอีกนะ ซ้ำกกอก
แม่แย่งหนูพูดอีก
เออ
ทำกกอก
โอ้ยโอ้ย
เดินเฉยๆเหนื่อยให้พูดอีกใช่ไหม
ซ้ำกกอก ซ้ำให้ซ้ำกกอกซ้ำ
ลุงปันยังไม่พูดเลยเห็นไหม
ตามกกอกนี่บ้านเดียวกับลุงพลป่ะ
เออเฮ้ยมีจริงนะซ้ำกกอกอ่ะมี
เหรอ
ไม่ได้บ้านลุงพลนะมันเป็นชื่อซ้ำกกอก
ลุงพลลุงพลเปลี่ยนแล้ว
ยังอยากเจอลูกยังไม่ได้เจอลูกมาสามเดือนแล้วนะ
มุมนี้โอเคละจัดให้
กล้องเทพกล้องเทพ
องเทพ
แสงมา
เทพไหน
อันยืนนู่นเลย
เทพโพงาม
นี่
เหมือนกัน
เสีย กับลูกสาวมา
มีสักลูกแล้วนะ
มามา
มาพี่ชาวพัดมา เราไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันนานแล้วนะมา
โอ้โห
อันนั้นน่ะนะตื่นมาทำไมไม่รู้ ตื่นมาอยู่หน้าหอนั่นแหละ
เอาทำไมมันวกกลับอ่ะ
ยังยังยังไม่กลับนี่ไม่ใช่ทางกลับ
ไม่มันทำไมมันวกลงอ่ะ
วกลงก่อนเดี๋ยวจะคนละลูกไงมันมีหลายลูก ลงยาวแล้วก็เดี๋ยวไต่ขึ้นอีก ลูกสุดท้าย ลูกนี้ลงยาว เสือภูเขาจะมันมากตรงนี้ ลงอย่างเดียวเลย
เฮ้ยที่เราขึ้นมันไม่ใช่อย่างนี้ไหมมันเบี่ยงขึ้นเลยไหมตรงนั้นอ่ะ
ยังยังไม่ขึ้นเลย ลงนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวไต่ขึ้นนี่ยังทางลงอยู่
อืม
ใช่ มันต้องมีเลอะเลือนบ้างแหละวันละคนเราอะ
สงสารแต่โลกไม่ใช่ไหมหรอก
ไหวหรือเปล่า
อยากให้มันขึ้นไปถึงจุดแล้วจะได้มันพามันลง
ก็อีกนิดเดียว ก็ลงพักก่อนไงลงไปไม่เหนื่อยมาก แต่จะลื่นๆหน่อย แล้วตอนนี้จะไต่อย่างเดียวละ ไต่ไปถึงยอดดอยตรงนั้นแล้วก็จบแล้ว <coughs> แล้วก็นี้ก็ลงนิดเดียว เชือกปุ่ม หลังบ้านผมอันนี้
เดี๋ยวท่านไปก่อนเดี๋ยวผมรอลูกก่อนดีกว่า
ไม่เป็นไรผมก็รอ
เสียวมันหน้าทิ่ม
ควรจะรอ
มันมันมันอ้วนมัน control ตัวเองยาก
อืมเห็นแล้ว ไม่มีปัญหา ไม่รีบอย่าไปรีบ
ผมอะไม่ผิดด้วยอะพาลูกกินแต่บุฟเฟ่บุฟเฟ่
คันวะ พี่
ร่มจัง
โอ้ยยุงเยอะ โอ้ย
ไปไหนอะไปนู่นอะ
ไปกันทาง ไป ลงไปเลยไปตามร่องนั่นแหละ
พี่ยังไหว พี่ยังไหว
ลงไปก็จะขึ้นลูกเลย
อ้าว
เรายังไม่ถึงจุดชมวิว
มาเร็ว
สโลแกนประโดดเขาว่าอะไรนะ ไม่เหนื่อย
สู้ๆดิ
สู้สู้สู้
ไป
น้ำเริ่มไม่เย็นแล้ว
ของฉันยังเย็นอยู่ไหมถ่ายครับพี่
หายไปแล้ว
อ่ะเหรอ
ถ่ายเรียบร้อย
หมดเลยแหมภาพพจน์สร้างมาทั้งวัน
เด็ดเลยพี่ตอนจุลคาเนี่ยเมื่อกี้ พลาดไม่ได้เลย มีทั้งภาพนิ่งวิดีโอครบไม่ต้องห่วง ไปเลย
หนูอย่าเก่งมากที่ลูก ไอ้ความเก่งนี่แหละมันทำให้เรา อืม โอ้ยมันเพียบเลยอะ มันนกมันเลือดอะเต็มเลยเนี่ย ที่เป็นเถาเถาอะทั้งนั้นเลยอะ ใช่นี่นี่เนี่ยเนี่ย เนี่ย ขุดไปก็เจอ เอาเสียมานี่ขุดสนุกเลยเนี่ย
อืม ฟันเห็นไม่หมด
เนี่ยก็มันเนี่ยเนี่ยต้นมัน
กินได้เหรอ
กินได้ดิ
มันเสือเหรอ
มันมันเลือดมันนก
อ๋อเหรอไม่รู้ผมไม่รู้จัก present เลย
ใครมาถึงเรา
อ่า ตอนนี้
ไอ้กระเป๋าทำไมอ้าอย่างนั้นไม่ใช่อะไรหล่นหมดแล้วหล่น
เราขึ้นมาถึงแล้วนะคะ
ผู้พิชิตผู้พิชิตหินตะปู
ผู้พิชิตหินตะปู
ว่าไง มันหมดแล้ว
เป็นไงลูก
หมดแล้วเหรอ
ขวดหนึ่ง
นี
จะ
อย่าถา
่
พูดอะไรไหม
มหนู
เอ้ยอ่ะ
ฮะ
อย่าถามหนู
ถามดูเอ้ย
อย่าถามหนู
อย่าถามหนู
นี
พี่โดนมาครับมา
่ เย
เอ้ยเอ้ย้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย มานั่งมาลูก
บานเป็นไงลูก
เอาขวดนั้นมาเทใส่ให้พี่ด้วย
สบาย กองให้หน่อย
บอกให้หน่อยแบ่งกันคนละครึ่ง
เอ้ยบอกว่าอย่าอย่าถามหนูหนูโดนบังคับมา
มือสั่นไหม สุด
เย
เอาดีๆนะเว้ยเอาดี
้
เฮ้ยมานี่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 
กรอบดีๆกรอบดีๆเสียดายนะลูก
อย่าลืมว่าลงไปอีกไม่ใช่น้อยนะเราพยายาม
เออ
save น้ำไม่ได้
แต่ก็ลงอย่างเดียวแล้วไม่มีแล้วนะ
แต่ลงมันจะง่ายขึ้นเยอะอยู่
ขึ้นมากี่โลเนี่ยขึ้นมา
โอ้ยใคร ใครก็ไม่เท่าป้าหรอก
พี่บูม
สามโลเองเหรอ
สองสามโล
ไปยืน background หน่อยนี่ไปยืนอีกคนนึง
สี่กิโลแล้ว
เหรอ
โดนหลอกมาสี่กิโลแล้ว
เดี๋ยวนะ
บอกว่าสองกิโลได้สี่โลแล้ว
เอามองกล้องมองกล้องหน่อยเร็ว หนึ่งสอง เฮ้ยเธอยืนเดี๋ยวนี้เนี่ย เฮ้ยถอยไป ถอยไป
ห้าโลจะจะหกโลแล้ว
ถอยไปสิลูก
ตอนนี้
โอเค
พอแล้ว
นู่นไปยืนตรงนั้นอีกทีนะไปยืนแล้วเร็วเร็วหนึ่งสองเร็ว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 
โดนตีแน่ๆเลย
เร็วเร็ว เร็ว เอาหนึ่ง
เอาดู
มามา
สอง โอเค
นี
ดูห่น้าหนูยิ้มเลย
ไปเรื่อยๆครับ
เอาปะอ้อปะกลับเราปะ
ยังมาครับ
โอ้ยังมาอยู่อ่ะ
ยังไหวอยู่ เพราะมันใช้ขอบไง เห็นถนนเห็นรถ พี่ก็เลยไม่กลัว แต่ไปได้ ไม่หลงอยู่แล้ว
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
พร้อม
มา เร็วๆดิ
เอาเร็วเหรอ
เออ
มันก็ไกลอยู่นะ
เร็วๆสิข้างหน้าเขาเร่งเร็วๆสิ
อ้าวขอโทษทีครับ คนละรุ่นมาครับแซงไปได้นะครับ ผม Open A ครับ
ผม open set
<laughs> ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันอยู่ครับผม พอมันจะ finish แล้วครับ ทุกคนก็ต่างบี้กันแบบไม่ยอมกันนะครับ
หลังจากขึ้นเขามาสองลูก
ไต่เขามายี่สิบกว่าโล สองลูกตอนนี้ก็ วิ่งเลาะชายเขา ใกล้เข้าเส้นแล้วครับ ทุกคนต่างยอมกันไม่ได้เลยครับตอนนี้
มีที่จำด้วยไหม
ไว้โดดไว้โดด เหนือภูเขา โดดบินเลยอ่ะ
ตอนเรามาครั้งก่อนมันยังไม่มีตลาดนัดตรงนี้เลย
ไม่มี ใช่ หัวครับ นิดเดียวครับ ไม่ถึงร้อยเมตรแล้ว นักกีฬาทุกคนต่างเอาเป็นเอาตาย
เอาตายอย่างเดียวตอนนี้
ร้อยเมตรสุดท้ายครับผม
ตายเลย อ๋อ
เฮ้ย finisher คนที่หนึ่ง เสี่ยอ้วน
ตาย
ร้อยโล finisher ท่านที่สอง
แสง
คุณแสง ให้ลมช่วย
ไปแล้ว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 
โอเคเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับ
จะยื่นเพลินนะลืมดูนะลืมเพลินลืมดู
ยินดีด้วยครับ